การใช้สเปรย์ระงับกลิ่นกายนะครับ ฉีดแล้วไม่โอเค เนื่องจากว่าสเปรย์ที่คุณใช้อยู่เขามีสารระงับกลิ่นกายที่น้อยนะครับ จึงทำให้คุมกลิ่นได้ไม่อยู่นะครับ และปกติเองนะในกลุ่มของสเปรย์ระงับกลิ่นกายที่อยู่ในท้องตลาดทั่วไปแล้ว โดยปกติแล้วเขามักจะใส่น้ำหอมเป็นจุดประสงค์หลักนะครับ โดยใส่น้ำหอมเวลาที่ฉีดพ่นเข้าไปเนี่ยกลิ่นน้ำหอมเนี่ยฟุ้งกระจายเลยครับกลิ่นฉุนมากครับ เพราะว่าเขาได้แค่กลบกลิ่นครับเขาไม่ได้ดับกลิ่นนะครับ ฟังผมให้ดีแค่กลบกลิ่นกลบกลิ่นคือทำให้กลิ่นน้ำหอมไปแทนกลิ่นตัวของเราครับ และเมื่อน้ำหอมนั้นนะครับมีการระเหยออกไปปุ๊บเนี่ยเลยทำให้ว่ากลิ่นตัวเราเนี่ยแรงขึ้นมาครับ ดังนั้นนะครับการซื้อสเปรย์ระงับกลิ่นกายเนี่ยผมจะบอกเคยบอกทุกครั้งว่าถ้าหากจะซื้อสเปรย์ระงับกลิ่นกายสักตัวสิ่งที่เราดูครับไม่ใช่น้ำหอมที่แรง แต่ควรจะดูที่อะไรครับดูว่าเขาสามารถดับกลิ่นกายได้ยาวนานไหมเพราะนั่นก็คือเขามีสารระงับกลิ่นกายที่เยอะนะครับผมก็อยากแนะนำว่าถ้าหากเจอแบบนั้นนะครับ ลองเปลี่ยนมาใช้สเปรย์น้ำกายรีเฟรชดูสิครับตัวนี้นะครับเป็นสูตรที่ไม่มีน้ำหอมไม่มีแอลกอฮอล์ครับไม่ต้องกลัวรักแร้ดำไม่ทำให้เกิดหนังไก่นะครับที่สำคัญนะครับพ่นครั้งเดียวหลังอาบน้ำนะครับคุมกลิ่นไปเลยครับ48 ชั่วโมงไม่ต้องรอแห้งเลยนะครับเป็นสูตรน้ำไม่ได้เนื้อหนาครับแต่ถ้าหากว่ามีกลิ่นตัวแรงทั่วตัวนะครับเราก็ต้องใช้ในกลุ่มที่เป็นสบู่เข้าร่วมครับสบู่นี้นะครับเป็นสบู่น้ำกายรีเฟรชนะครับเป็นสบู่ที่ดับกลิ่นกายจากจุดอื่นๆทั่วร่างกายนะครับที่เราไม่รู้ว่ามันมาจากจุดไหนนะครับโดยสามารถดับกลิ่นกายได้ฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ครับใช้อาบน้ำเป็นประจำทุกวันนะครับเช้าเย็นนะครับคู่กับตัวนี้ครับสำหรับ fix กลิ่นในจุดที่มีกลิ่นตัวที่แรงครับเพียงเท่านี้กลิ่นตัวก็ไม่มีแล้วครับ